กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมพบกับผมเต้และช่อง Mr. เต้ X เหมือนเดิมครับวันนี้แปลกตาเพราะวันนี้มีกล้องแล้ว วันนี้จะมีซีรีส์ใหม่นะครับมานำเสนอนี่ช่องผมในซีรีส์เยอะเหลือเกิน playlist เยอะเหลือเกินนะครับดูกันไม่หวาดไม่หวั่นนะครับซีรีส์นี้จะชื่อว่าทำได้ใน 2 นาทีนั่นเอง ผมจะพยายามทำคอนเทนต์ให้สั้นๆนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยดูได้ง่ายๆเนาะเสมือนดู short งี้ละกันสำหรับคอนเทนต์แรกของวันนี้นะครับจะเป็นคอนเทนต์สอนลบวัตถุออกจากรูปภาพนั่นเองจริงๆแล้วก็น่าจะเคยเกริ่นๆไปตอนที่สอนของ Photoshop ละแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าทำยังไงทำได้ภายใน 2 นาทีจริงหรือเปล่าเรามาดูกันนะครับเริ่มแรกนะครับผมก็ให้คุณผู้ชมเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะครับแล้วนี่จะเห็นว่าเรามีคนอยู่ 3 คนเนาะเดี๋ยวผมจะลบคนขวาสุดนี่ละกันนะครับง่ายดีเนาะเริ่มแรกนะครับก็ให้คุณผู้ชมกด Ctrl J นะครับเพื่อจะทำการแยก layer ขึ้นมาจาก background แบบนี้เนาะแล้วก็ให้คุณผู้ชมไปกดที่ตัวนี่บ่วงบาศแบบนี้นะครับหรือตัว L บนคีย์บอร์ดก็ได้นะครับแล้วทำการลากเส้นนะครับให้ครอบตัวผู้หญิงคนนี้ไว้แบบนี้นะครับนี่เอาไม่ต้องแบบไม่ต้องชิดมากก็ได้นะครับเอาแบบห่างๆแบบนี้ พอเราได้เส้นปะมาแบบนี้นะครับก็ให้คุณผู้ชมคลิกขวานะครับแล้วไปที่ Content Aware Fill แบบนี้นะครับแล้วก็รอสักครู่นี่ AI เขาก็จะทำการลบผู้หญิงคนนี้ออกจากภาพไปแล้วดูบริเวณขวามือนะครับนี่แล้วก็ถ้าเป็นเขียวๆพวกนี้คือจะเป็นบริเวณที่เราจะให้ AI เขาเอามาคำนวณว่าอันนี้คือจะเอามาให้มาลบหรือเปล่าผมก็จะลบต้นไม้ไปเพราะว่ารูปนี้เราไม่ต้องการต้นไม้เนาะลบต้นไม้ออกไปนี่เขาก็จะทำให้มันเนียนมากขึ้นลบข้างหลังออกไปประมาณนี้เห็นว่ามันยังไม่เนียนเราอาจจะเพิ่มก็ได้นะครับเพิ่มอย่างนี้ตรงนี้เพิ่มให้มันเนียนแล้วยังประมาณนี้สมมติว่าผมเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันสมมติว่ามันยังไม่เนียนใช่ไหมเราก็กด apply ไปนะครับแล้วก็กดโอเคไปแล้วกด Ctrl D นะครับส่วนที่มันไม่เนียนตรงนี้เดี๋ยวเรามาแก้กันอีกนิดนึงนะครับทำการ merge layer ก็คือการกด layer 1 copy กับ layer 1นะครับแล้วก็ Ctrl ค้างไว้นะครับแล้วก็ Ctrl E อีกทีหนึ่งจะเป็นการรวม layer เข้าด้วยกันเนาะแล้วก็ทำการไปที่เครื่องหมาย Spot Healing Brush Tool หรือตัว J ก็ได้นะครับแล้วก็ทำการไล่ลบเกลี่ยๆให้มันเนียนๆให้มันไม่มีความคมเกิดขึ้นนั่นเองเป็นประมาณนี้นี่นะครับเราก็จะทำการลบผู้หญิงคนนี้ออกไปจากรูปเรียบร้อยแล้วส่วนคุณผู้ชมจะอาจจะปรับให้มันเนียนๆกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าประมาณนี้ก็โอเคแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับคอนเทนต์สั้นๆ2นาทีแบบนี้ง่ายๆเนาะตอนนี้เราก็ลบคนเป็นและจะเอาไปประยุกต์กับสิ่งของสัตว์ได้หมดเลยนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมจะเอาไปประยุกต์เลยสำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับรวดเร็วกระชับแบบนี้นะครับก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนั่นเองนะครับสำหรับวิดีโอลบคนตัวนี้2นาทีสั้นๆขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ